สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะอ่ากับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะอ่าก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีพระสมเด็จนะครับเนาะราคาหลักร้อยนะครับเนื้อหาเก่าถึงยุค อ่ะมาแบ่งปันกันนะครับเนาะอ่ะแล้วก็มีพระประกวดท้าย อี พี นะครับพี่ๆก็จะคนละราคากันเนาะอ่าองค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะครับอ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังอกกระบอกสวยๆเลยนะครับองค์นี้มีความหนึกนุ่มตังอิ้ว นะครับเนาะอ่าหนึกนุ่มตังอิ้วนะครับแล้วก็อ่าลงชาติมาด้วยนะครับพี่ๆครับนี่เห็นไหมอ่าเนี่ยลงชาติสีแดงเนาะแล้วก็มีการทาทองมาด้วยนะครับ องค์นี้พระพักก็จะกลมเป็นผลมะตูมนะครับเนาะพิมพ์ทรงโอ้โหสันแข้งเห็นเท้าเลยเห็นไหมพี่เนาะอ่ามีเส้นชายจีวรนะครับองค์นี้ครับพิมพ์ทรงสวยชัดเจนนะครับอ่าเราก็เน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับนะอ่ะนี่ครับ องค์นี้ครับลงชาติสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับชาติก็คือสีแดงนั่นเองเนาะ อ่านี่ครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบครับอ่ามีรอยยุบย่นนะครับนะอ่ามีรอยยุบรอยย่นนะครับอ่ารายการที่หนึ่งครับ ต่อไปครับรายการที่สองครับ นี่ครับโอ้โหพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังครับนี่ครับโอ้โหเนื้อเก่าๆเลยเนาะอ่าขอบตัดครูดนะครับมวลสารมีเม็ดกรวดต่างๆเลยนะครับ อ่า นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะอ่าขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับโอ้โหดูครับพี่ๆนะ นี่อ่าพวกมวลสารต่างๆชัดเจนเลยนะครับนะอ่า ผงขี้เถ้าใบลานเอ่ยนะครับเนาะอ่า เรามีองค์นี้มีเส้นสีธนะด้วยนะครับนี่ครับอ่ามีเส้นสีธนะนะครับเนาะ โอ้โหงามๆเลยนี่ครับอ่าขอบตัดมีรอยคูดนะครับนี่รอยคูดรอยย่นนะครับ อ่าเม็ดข้าวสุกก็มีด้วยนะครับพี่ๆครับองค์นี้มีเม็ดข้าวสุกด้วยเนาะ อ่าส่วนด้านหลังนะครับอ่านี่ครับโอ้โห ยุบย่นจริงๆครับอ่ารายการที่สองนะครับอ่ารายการที่สองครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เสียดมนะครับอ่าเป็นพิมพ์เสียดมนะครับหรือพิมพ์ใหญ่พระประธานนั่นเองเนาะหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับนะอ่าองค์นี้ครับมีการลงรักมานะครับนะองค์นี้มีการลงรักมานะครับ อ่านี่ครับโอ้โหองค์นี้ลงรักทาทองมานะครับอ่า แล้วก็มีเส้นใต้ฐานนะครับ อ่ามีเส้นใต้ฐานแบบนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับโอ้โหดูครับไม่ธรรมดาเลยนะครับเนาะ อ่าเนื้อหาไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีคราบลักการทาทองมานะครับอ่า อ่าส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะอ่า หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ มีลงรักดำครับอ่ารายการที่สามครับต่อไปครับรายการที่สี่ครับอ่าองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าพิมพ์ใหญ่นะครับหลังเรียบเนาะขอบตัดข้างข้างคูดนะครับอ่า นี่ครับองค์นี้เหมือนจะมีคราบกรุด้วยหรือเปล่าเนาะอ่ามีคราบกรุบางๆนะครับนะครับกรุคราบไข่ขึ้นบางๆนะครับนี่ อ่าเนี่ยครับเห็นไหม โอ้โหพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆครับอ่าพิมพ์ใหญ่ อันนี้ขอบตัดครูดรอยย่นนะครับนะอ่าขอบตัดรอยครูดรอยย่นแบบนี้เลยนะครับ อ่า หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆครับอ่าหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่าองค์นี้รายการที่สี่ครับ ต่อไปครับรายการที่ห้าครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานครับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับอ่าเนื้อหนึกนุ่มเนาะหลังเรียบมีรอยปีนะครับอ่า นี่ครับขอบตัดครูดนะครับนี่มีรอยปีตามขอบด้วยนะครับ อ่านี่ครับเนื้อหาหนึกนุ่มนะครับพี่ๆครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเนี่ยอ่ามีเส้นสีธนะด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้มีเส้นสีธนะด้วยเนาะ อ่าเนี่ยครับมวลสารก็ชัดเจนเลยนะครับนี่ผงช็อกผงวิเศษเอ่ยนะครับอ่า นี่ครับขอบปีด้วยนะครับเนี่ย ชอบถูกใจไปกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าหลังก็จะเป็นหลังเรียบแบบมีรอยยุบย่นนะครับ อ่าองค์นี้รายการที่ห้านะครับนะรายการที่ห้าครับต่อไปครับรายการที่หกครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เอ่อช่างหลวงนะครับเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้แกะโดยช่างหลวงนะครับพี่ๆครับอ่า เส้นกรอบกระจกจะค่อนข้างใหญ่นะครับเส้นกรอบกระจกจะค่อนข้างใหญ่นี่ครับ เนื้อมีความลักษณะหนึกแกร่งนะครับอ่าจะแตกลายงาเห็นได้ชัดเจนนะครับ เนื้อจะแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับอ่าเนื้อจะเป็นโซนหนึกแกร่งเนาะอ่า เนี่ยครับเป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับพี่ๆครับเป็นพิมพ์ของช่างหลวงเนาะ อ่าหลังก็จะเรียบนะครับ อ่าหลังก็จะเรียบเนาะ อ่าองค์นี้รายการที่หกนะครับอ่ารายการที่หกครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ นี่ครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังครับองค์นี้ลงรักดำเนาะ แล้วก็โซนนะครับองค์นี้จะออกแห้งๆนะครับพี่ๆครับอ่าแห้งๆแล้วก็มีมวลสาร นี่ครับอ่ามีมวลสารพระซุ้มกอเม็ดกรวดต่างๆเลยเนาะ อ่าเนื้อองค์นี้จะออกโซนแห้งๆนะครับพี่ๆครับอ่า นี่ครับชอบนะครับพี่ๆปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะอ่า นี่ครับ เนื้อหาไม่ธรรมดานะครับ อ่าองค์นี้รายการที่เจ็ดนะครับอ่ารายการที่เจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่แปดครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อแตกลายงานะครับมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์กรอบกระจกด้วยเนาะนี่ครับส่วนหลังครับเป็นหลังสังขยาเลยนะครับพี่ๆครับอ่าหลังจะเป็นหลังสังขยานะครับอ่า ตรงนี้มีค่าฝ้าค่าแป้งนะครับมวลสารเม็ดกรวดต่างๆชัดเจนนะครับเกศทะลุซุ้มเนาะอ่ามีเส้นกรอบกระจกนะครับพี่ๆเนี่ยด้านขวาองค์พระด้านบนนะครับ อ่าด้านซ้ายองค์พระนะครับพี่ๆ อ่าพิมพ์ทรงนะครับคมชัดนะครับพี่ๆอ่าพิมพ์ทรงนี่คมชัดเลยและเนื้อองค์นี้ครับจะแตกลายงาเนาะอ่าเห็นไหมแตกลายงาชัดเจนนะครับอ่า อ่านี่มวลสารพระซุ้มกอนะครับ ชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่านี่ครับ อ่ารายการที่แปดนะครับนะรายการที่แปดครับ ต่อไปครับรายการที่เก้าครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าองค์นี้เกศทะลุซุ้มเนาะพุทธศิลป์เป็นของสุโขทัยนะครับอ่า นี่ครับองค์นี้ถอดจากหลังเลี่ยมด้วยนะพี่นะองค์นี้น่าจะถอดออกจากหลังเลี่ยมเก่าเลยนี่เป็นรูปหัวใจเนาะ อ่า องค์นี้ครับลักษณะ อ่าเนื้อจะออกโซนแบบอ่านึกแกล่งนะครับแล้วก็มีลงรักทาทองนะครับนะ อ่าองค์นี้จะมีการลงรักทาทองนะครับพี่ๆครับอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์สุโขทัยนะครับนะ ด้านหลังนะครับมีเลี่ยมหัวใจเก่าด้วยนะพี่นะอ่าเลี่ยมเก่าแบบเป็นรูปหัวใจเนี่ยครับอ่า อ่ารายการที่เก้านะครับนะรายการที่เก้าครับต่อไปครับรายการที่สิบครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหองค์นี้ครับพี่มีคราบขึ้นเต็มเลยนะครับ อ่าเนื้อหาดีนะครับนะเนื้อหาดีเลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับพี่คราบไขขึ้นแบบนี้เลยนะครับนะอ่าคราบไขขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โห นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ อ่าดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะอ่า เอานี่รายการที่สิบนะครับนะรายการที่สิบครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีเส้นกรอบกระจกเนาะอ่าเนื้อหนึกนุ่มดีครับส่วนหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ อ่าตรงนี้ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆอ่า อนุญาตลงกล้องเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห เนื้อนุ่มๆเลยนะครับนะเนื้อนุ่มๆเนาะ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้ก็นุ่มในนะครับเนี่ยหนึกนุ่มในนะครับ อ่าหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ ตรงนี้รายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองครับ อ่านี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับแตกลายงาด้วยนะอ่า เนื้อจะออกโซนแกร่งเลยนะครับนี่ด้านหลังครับแตกลายชัดเจนเนาะ อ่านี่จะออกขาวๆนวลๆนะครับ อ่าตรงนี้จะออกขาวๆนวลๆนะครับอ่านี่มี ความแกร่งนะครับโอ้โหดูรอยยุบรอยย่นก็มีนะครับ อ่ารอยยุบรอยย่นก็มีนะครับนี่ อ่านี่ด้านขอบก็จะแบบแน่นๆหน่อยนะครับนะมีรอยปินะครับจะดูแน่นๆหน่อยนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะหลังเรียบจะแตกลายงานะครับพี่ๆเห็นไหม อ่าเนี่ยครับ รายการที่สิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับอ่ามีเส้นกรอบกระจกบังคับพิมพ์นะครับ อ่าเนื้อหานะครับนึกแกล่งเนาะมันวาวนะนี่มีความมันวาวนะครับ <coughs> อ่าเนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ เกตองค์นี้ก็ทะลุซุ้มนะครับอ่าเกตองค์นี้ทะลุซุ้มนะครับ อ่านี่ครับขอบตัดจะ มีรอยยุบรอยย่นนะครับอ่า หลังเรียบเนาะอ่า อ่ารายการที่สิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆอ่า ลงรักน้ำเกี้ยงนะครับอ่าลงรักน้ำเกี้ยงนะครับ อันนี้ครับมีเส้นกรอบกระจกนะครับอันนี้น่าจะเป็น พิมพ์ของช่างหลวงนะครับพี่ๆครับน่าจะเป็นพิมพ์ของช่างหลวงเลยเนาะเพราะว่าอ่าเนี่ยครับเส้นกรอบกระจกจะดูค่อนข้างใหญ่นะครับอ่า นี่ครับ ดูรักน้ำเกี้ยงนะครับพี่ๆเป็นรักธรรมชาติเนาะอ่า หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่าตรงนี้ครับรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับ อ่านี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับอ่านี่ครับโอ้โหดูเนื้อนะครับนี่หลังครับยุบแบบนี้เลยนะครับพี่ครับย่นย่นแบบนี้เลยนะครับ อ่า นี่ครับอ่ารอยยุบรอยย่นชัดเจนนะครับพี่ๆเหมือนจะเป็นพิมพ์ลุงพุธเลยนะครับองค์นี้เนาะอ่าเป็นพิมพ์ลุงพุธนะครับพี่ๆครับ เนี่ยครับดูเนื้อหานะครับพี่ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ อ่าดูนวลตามากเลยเนาะอ่าความเก่านะครับ นี่เราขอบข้างครับ รอยยุบรอยย่นมาเต็มนะครับนะอ่ารอยยุบรอยย่นมาเต็ม นี้รายการที่สิบห้านะครับนะรายการที่สิบห้าครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกครับ อ่านี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เอ่อเส้นด้ายนะครับวัดระฆังนะครับพี่ๆอ่าองค์นี้นะครับ จะออกเขาเรียกว่าขาวน้ำนมเนาะอ่าออกโซนแบบน้ำนมนะครับพี่ๆจะมีลักษณะหนึกแกร่งนะครับ อ่าเห็นไหมจะออกขาวๆนวลๆนะครับพี่ๆอ่า นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะอ่า พอหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่สิบหกครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ อันนี้ครับเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังครับอ่าพิมพ์เจดีย์วัดระฆังเนาะ อ่าหลังเป็นหลังกาบหมากด้วยนะครับพี่ๆครับอ่าหลังเป็นหลังกาบหมากด้วยนะครับ อ่านี่ครับเนื้อหายุบย่นดีนะครับนะอ่าเนื้อหายุบย่นดีครับ อ่าหลังจะเป็นหลังกาบหมากเนาะ อ่ารายการที่สิบเจ็ดนะครับนะรายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับ อ่านี่ครับองค์นี้ครับโอ้โหเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่ๆครับเนื้อนุ่มๆเลยนะครับนี่แกม้วนสารครับหลังกระดานเนาะ อ่าหลังเป็นหลังกระดานนะครับ นี่ครับเนื้อหาแบบนี้ครับพี่ๆโอ้โหดูเห็นไหมเม็ดมวลสารผงวิเศษนะครับเม็ดปูนเปลือกหอยนะครับที่ตำไม่ละเอียด อันนี้เศษแท่งธูปนะครับอ่า ครบเครื่องเรื่องมวลสารเลยนะครับนะอ่าครบเครื่องเรื่องมวลสารเลยเนาะ เนี่ยครับอือหือ อ่าหลังก็จะเป็นหลังกระดานนะครับพี่ๆครับหลังตรงนี้จะเป็นหลังกระดานนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับนะรายการที่สิบแปดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้าครับ อ่านี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเราสมเด็จพิมพ์ใหญ่มีซุ้มด้านบนนะครับด้านหลังครับพี่มีอักขระรอยจานปวลนะครับอ่าปวลนะครับ ปวเรศนะครับพี่พี่ นี่ครับโอ้โหดูเนื้อหานะครับอ่า โซนวัดระฆังเลยเนาะ เนี่ยครับ อันนี้คือมีการทำพิธีใหม่นะครับพี่พี่จานอักขระนะครับเพิ่มความเข้มขลังเพิ่มเข้าไปอีกนะครับพี่พี่ครับ อ่าจะมีรอยจานด้านหลังแบบนี้เลยนะครับอ่า นี่ครับปวลนะครับ อันนี้จะเป็นรอยจานอักขระพระกิ่งยุคต้นยุคแรกนะครับอ่ะ รายการที่สิบเก้าครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับ อ่ะรายการที่ยี่สิบครับอ่ะมีมาสององค์นะครับ อ่าเนี่ยครับปวลนะครับเป็นรอยจานอักขระพระกิ่งนะครับพี่ๆยุคต้นๆเลยเนาะ อ่านี่ครับโอ้โห อ่าตรงนี้รายการที่ยี่สิบนะครับนะรายการที่ยี่สิบครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ อ่านี่ครับอันนี้เป็นฐานแซมนะครับพี่ๆสมเด็จพิมพ์ฐานแซมน่าจะเป็นของบางขุนพรหมเลยเนาะ เนี่ยครับเหมือนมีคราบกรุเนี่ยครับพี่ๆครับ อ่ามีคราบกรุด้วยนะครับนี่เห็นไหม นะครับขึ้นเป็นเม็ดๆเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับเนาะเป็นคราบฟองเต้าหู้เลยนะครับ นี้เลี่ยมเก่านะครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองครับอ่านี่ครับเป็นวัดเกตนะครับเจ็ดชั้นอกตันนะครับ ลงรักทาทองเนาะอ่าหลังเรียบมีรอยปูไต่นะครับ อ่าหลังเรียบมีรอยปูไต่แบบนี้เลยนะครับ อ่ารอยปูไต่นะครับ ตรงนี้รายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับ อ่านี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เลี่ยมกรอบลงยาเก่าๆเลยนะครับ เนื้อแกร่งดีนะครับพี่ๆครับเขาเรียกว่าเนื้อสังคโลกนะครับพี่ๆนี่เห็นไหม จะมีรอยแตกแบบละเอียดเล็กๆนะครับพี่ๆอ่าเนื้อจะออกไปทางโซนแกร่งนะครับเนาะเนื้อแกร่งนะครับนี่มวลสารชัดเจนนะครับมีพวกเม็ดกรวดด้วยนะครับอ่า หลังเรียบนะครับมีรอยปีอ่าหลังเรียบมีรอยปีนะครับ เดี๋ยวสังเกตได้เลยนะครับพี่ๆรอยแตกสังคโลกนะครับอ่ารอยแตกสังคโลกนะครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีครับโอ้โหนี่องค์นี้มีดอกแร่ด้วยนะครับเลี่ยมกรอบอะไรนะ ลงยาเนาะโบราณนะครับนี่ ตรงนี้มีดอกแร่ด้วยนะครับพี่ๆอ่าจะเป็นอกวีนะครับ อ่าหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับมีดอกแร่เต็มเลยนะครับพี่ๆอ่าตรงนี้รายการที่ยี่สิบสี่ครับอ่าต่อไปครับพระประกวดนะครับ อ่า ยี่สิบห้านะครับอ่านี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ อ่านี่ครับรายละเอียดตามนี้เลยนะครับอ่าแคปอ่านได้เลยนะครับพี่ๆอันนี้ประกวดปีห้าเก้านะครับอ่ารายการที่เจ็ดเก้าสองปีสองห้าห้าเก้าอ่าตรงกันนะครับอันนี้ประกวดที่หอประชุม อ่าโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนิมนต์ พระกันดีกว่านะครับ นี่ครับอ่าให้ดูก่อนนะครับตำหนิตรงนี้จะมีเม็ดพระซุ้มกอนะครับอ่านี่อันนี้ก็มีเม็ดพระซุ้มกอนะครับอ่าเป็นองค์เดียวกันนะครับพี่ๆครับ อ่านี่ครับโอ้โหผมบอกเลยว่าโซนแบบนี้นะครับนิยมประกวดได้ที่หนึ่งเลยเนาะ นี่ครับแล้วเป็นหลังกาบหมากด้วยครับโอ้โหเป็นหลังกาบหมากด้วยนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตรงกล้องให้ดูกัน อ่าพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับมีเส้นกรอบกระจกเส้นกรอบบังคับพิมพ์ทางด้านขวาองค์พระเนาะ อ่าเนื้อพระนะครับมีลักษณะหนึกแกร่งเนาะแล้วก็มีคราบฝ้าคราบแป้งนะครับ เนี่ยครับมีเม็ดกรวดนะครับอ่าเม็ดกรวด เม็ดแร่หยกเขียวเม็ดพระซุ้มกอมีครบเลยนะครับ อ่านี้หลังจะเป็นหลังกาบหมากนะอ่า นี่ครับอ่าองค์นี้รายการที่อ่ายี่สิบห้านะครับนะรายการที่ ยี่สิบห้าครับเจ็ดร้อยบาทนะครับนะเจ็ดร้อยบาท ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบหกครับ อ่านี่ครับรายละเอียด นะครับ อ่านี่ตามนี้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บตึ๊บ อ่านี่ อ่า หมายเลขนะครับเก้าเก้าแปดเนาะนี่สองห้าห้าศูนย์ประกวดสองห้าห้าศูนย์โอ้โหเนื้อแตกลายงาเลยนะครับพี่พี่ อันนี้ประกวดที่ อ่าอาคารศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่นะครับอ่ากรุงเทพนี่เองนะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิมนต์นะครับออกมานะครับ นะครับประกวด อ่าสมาคม นะครับ นะครับสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตำหนิองค์พระก่อนนี่จะมีเม็ดพระซุ้มกอแดงๆตรงไหล่ด้านซ้ายนะครับอ่า อ่ามีเหมือนกันนะครับ ถูกต้องนะครับองค์เดียวกันนะครับ อ่าองค์นี้ครับเนื้อแตกลายงาชัดเจนเลยเนาะอ่าเนื้อแตกลายงาชัดเจนนะครับ อ่าหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะอ่าหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่ๆครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าเนื้อแตกลายงานะครับ สวยมากเลยนะครับนะสวยมากจริงๆนะครับ อ่าชอบถูกใจนะครับพี่ๆอันนี้ครับผ่านเข้าตากรรมการแล้วเรียบร้อยนะครับนะ อ่าผ่านเข้าตากรรมการแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ อ่าหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับอ่าองค์นี้รายการที่ยี่สิบหกครับอ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทครับ อ่าครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ